เชียงแสนไปสิงห์กวนพะเยานะครับเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์มานะครับ นี่ทีมแม่ซุกนะครับกำลังลงเรือนะครับ การแข่งขันเรือพายนะครับ12ฝีพายนะครับ สายบีนะครับ เทศบาลแม่ใจอยู่ลูกที่2นะครับ อบต.แม่ซุกนะครับลูกที่1นะครับ การแข่งขันคือชนะ2ใน3นะครับ ผู้ชนะนะครับ2ใน3ของกูนี่นะครับต้องไปเจอกับสันสลีก่อน
ครับผมตอนนี้
นะครับ เจอสันสลีแล้วไผ่ชนะระหว่าง
การแข่งขันเรือพายนะ 12 ฝีพาย
ผู้ชนะกูนี้กับสันสลีไผ่ชนะ ก็ไปเจอ
อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับตีหนองเลงซ้ายก็
สีถ้อยนะครับผู้แพ้ก็ไปเจอบ้านเรา
เป็นกู้ที่2ครับเป็นสาย B หลังจากที่ก่อนหน้านี่สาย A บ้านเรานะฮะเทศบาลตำบลบ้านเราเอาชนะ
จุดเส้นชัยนะครับแปดกล้อง
บ้านสีถ้อยนะ
ตัวตัดสินนะครับ
ไป 2-0 นะ แข่ง2รอบชนะถึง2รอบนะเขาเป็นที่หนึ่งของสาย A
ครับอบตแม่ซุกอยู่ทางไหนครับ อบตแม่ซุกพร้อมแล้วลงสู่ เส้นปล่อยตัวได้เลยนะครับ
ตอนนี้ครับลงเรือไปแล้วครับอบต.
เทศบาลตำบลแม่ใจไปรอท่านอยู่ตรงนู้นแล้วนะครับ
แม่ซุกครับ
มาแล้ว
สำหรับ
วันนี้ท่านนายกแม่ซุกนะครับมาเชียร์ลูกทีมด้วยนะครับ
แม่ใจนี่ไปล้อตีเส้นปล่อยตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ชีเต็มที่นะครับ
ท่านนายกเผินครับมาแล้วนะครับมาเชียร์ลูกทีมนะอัดฉีดนะครับ100,000บ่าน้อยนะ
นี่ฮะ
น้อยนะนายกแม่ใจนะครับท่านนายกเผินอัดฉีดประกัน100,000ดู <laughs> แม่สุกสู้ไหม แม่สุกสู้แม่สุกสู้ไหม
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่า
สู้ ไอ้ยังสู้มาตื่นเต้นเลยนะมาได้กินสลามอีกอะ
สายบีนะฮะระหว่าง อบต.แม่ซุกกับ
ว่าเล่นมาได้เด้อ
เทศบาล
เอาแต่นะตะกี้ตีซ้อมนะไปคนละยาว
ตำบลแม่ใจนะฮะ ใครจะได้ เป็นที่หนึ่งในสายบีนะฮะ
ยาว ตะกี้นะ ต่อแข่งเตี้ยยาวมาได้ละปอซอยเน้นเนี่ย
นี่เป็นการแข่งขันในช่วงเจ้าของวันที่18นะฮะ ช่วงบ่ายก็จะมีการแข่งประมงพื้นบ้าน
ครับแขกผู้มีเกียรติครับ รอบนี้นะครับเป็นสายบี
นะฮะเรือประมงพื้นบ้านแล้วก็จะเป็นการแข่งรอบชิงของ
เที่ยวแรกนะครับระหว่างทีมอบตแม่สุขนะครับนำโดยท่านนายกเผินนะครับมาให้กำลัง
เรือยาว 12 ฝีพายนะฮะ วันนี้จะเป็นการแข่งขันภายในอำเภอแม่ใจก่อนนะฮะแต่วันพุธนี้จะเป็นการโอเพนครับเปิดโอเพน
ใจอยู่ร่องน้ำที่หนึ่งนะครับอยู่ทางฝั่ง ตะวันออก สายน้ำที่สองครับเจ้าภาพ โอ้โห ไม่น้อยหน้านะครับท่านนาวาอากาศเอกสุรชิตวงศ์คำ
นี่ฮะ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจก็เริ่มทยอยมาเชียร์กันแล้วนะฮะ
นายกเทศมนตรี ตำบลแม่ใจมาเป็นกำลังใจอยู่ที่กองอำนวยการอาชีพเหมือนกัน100,000
ตอนนี้ มีการแข่งขัน2วันครับ วันนี้กับวันพุธ
นะครับอยู่สายน้ำที่สองนะครับ จะสังเกตได้ง่ายๆครับตั้งนอกเป็นแม่ซุปตั้งไหนเป็นแม่ใจ
ร้านก้าก็มีการตั้ง
เอาใจสายน้ำไม่ สายน้ำ
ไว้รอ
หนองเรงสายนะครับเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องทั้ง7 ตำบลนะครับ
บริการสำหรับอัน พ่อแม่พี่น้องจากอำเภอแม่ใจ
ปีนี้ท้าบางตำบลแบบมีความพร้อมปีหน้าเอาใหม่
หรืออำเภอใกล้เคียงที่มาเชียร์นะ
วันพุธก็ยังตันนะครับทรงตันนะวันพุธนี่นะเพราะเขาเปิดโอเพนนะครับ พวกนี้มาหมดนะพี่น้องจังหวัดน่านจังหวัดอัน อะไรนะเจียงไฮ้พะเยาสายน้ำกว้านเจอปุ๊บนะสายน้ำโขงวันพุธนี่นะม่วนแน่ปากันมานักหลายๆพวกนะ พวกนี้มันแน่นะครับ เงินรางวัลก็ได้ความอนุเคราะห์จากผู้บริหารนะครับ ท้องถิ่น ของเทศบาล ตำบลแม่ใจนะครับพร้อมกับเขตผู้รักผู้ใหญ่ท
อย่าปิกเลยนะ
ี่ให้ความอนุเคราะห์นะครับช่วยเหลือมากูปีกูปี
ปิกเลย
นะครับ
อ๋อง่ายตี
ความเสียหาย
<laughs>
ความเสียหาย นั่นสาวอยู่ตรงไหนล่ะเดี๋ยวพอครับ
เริ่มทยอยมาพอกันพ่องแล้วนะฮะ
ปีนี้เขาอย่างนี้ประกวดของเสียแล้วครับทุกคน แต่ถึงว่าอย่างนี้ประกวดของเสียทั้งประเทศนะครับ เอาของ
เอามาดูบรรยากาศ รอบๆกองเชียร์สักหน่อยนะฮะในการแข่งขัน ตอนนี้ก็ห่มน้อยนะฮะเลย <laughs> นี่ <laughs> เอาเชียร์กันม่วนแล้วนะครับเนาะ <laughs> เหมือนได้ม่วนเตี้ย นี่โอ้โห <laughs> สวัสดีครับ 2-0 นี่สุดยอดเนาะ เอาขาดเลยเนาะ
เพราะว่า จะลงรอบเดียวไหนนะ เพราะว่าผู้กันไม่น้องเอาอย่างเดียว
น้องเอาเลยแหละ
สองรอบสามรอบให้ตายไอ้เนี่ยบอกว่าซ้ำตัวนักกีฬามันจะนักมันใจดิ
อ๋อ อันนี้เป็นแถมฮื้อ กว่าลงรอบเดียวมันเต็มอิ่ม <laughs> อันนี้เดี๋ยวรอรุ่นกูนี่ถ้าทีมไหนได้ที่สองกลับมาเจอกันห้องรอบมันก็ นี่ฮะบันเราครับ ที่หนึ่งในสายไปแล้วนะฮะ อันนี้อยู่ที่การวางแผนของแต่ละทีมแล้วฮะ ครับ เพราะว่า มีทั้งหมดในการแข่งขัน อยู่5ทีมครับ สาย A ที่จบไปแล้วนะมี2ทีมกับ บันเรากับอันสีถ้อยวัดกันไปได้อันดับ1อันดับ2ก็ยังถือว่าสีถ้อยยังบักก้านเนี่ยนะครับเพราะว่า แค่จัดอันดับในสายนะฮะ แล้วเดี๋ยวสีถ้อยจะไปเจออันดับที่1ที่อยู่ในสาย B ก็คือทีมที่ชนะในกูนี่นะฮะ สำหรับกูที่ก้านในสายนี้ก็ต้องไปเจอกับบ้านเรา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่า ใครจะได้อันดับหนึ่ง ส่วนสาย B นี่จะมี3ทีมครับ3ทีมนั่นก็คือมีสันสลีแห่ง1ทีมครับตอนนี้สันสลีชนะบายไปแล้ว รอก่อนนะฮะรอเพื่อ ให้ ทีมที่ ชนะในกูนี่ไปเจอกับสันสลีก่อน เพื่อคัดไปเข้ารอบแห่งรอบหนึ่งนะฮะ ก็แสดงว่าถ้า ผมดูตามการจัด กู้การแข่งขันก็คิดว่าน่าจะเป็น ทีมที่ก้านในรอบนี้นะฮะสำหรับกูนี่นะ ก้านก็คือ ตกรอบไปเลยนะเพราะว่าทีมชนะจะต้องไปเจอกับสันสลีก่อนเพื่อจัดอันดับที่1ที่2ในสาย B นะฮะเพราะว่าทีมนี้มี3ทีมนะฮะ
ผู้บริหารทั้งสองทีม ดูแล้วก็โอ้โหส่งกำลังใจแรงเชียร์ ไปให้ลูกทีมทั้งสองทีม
เท่ากับว่าสาย A จะได้เปรียบน้อยนะฮะแข่งแค่รอบเดียวนะฮะ
นาวาอากาศเอกสุรชิตนะครับ
ตอนนี้ดู ชุดปล่อยตัวน่าจะพร้อมแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปอยู่จุดเส้นชัยดีกว่าครับ ปล่อยตัวมาแล้วครับ
มาแล้วครับออกมาแล้ว
ตอนนี้ออกตัวมาแล้ว
น้ำกระเด็นสลั่นสลั่นนะครับ ลงน้ำที่หนึ่งก็คือ อบต.แม่สุกนะครับอยู่ทางฝั่งตะวันออก ร่องน้ำที่สองครับเทศบาลตำบลแม่ใจอยู่ทางฝั่งตะวันตกนะครับ พอเปิดจำมาแล้วโอ้โห
ตอนนี้นะครับ แม่ใจ แม่ใจโอ้โหตามมาด้วยแม่สุกกับแม่สุจี้มาแล้ว
แม่ใจแม่สุข ดูสเต็ปการพายครับไม่เหมือนกัน แม่สุกนี่เน้นจังหวะยาวๆเนิบเนิบ แต่เทศบาลตำบลแม่ใจสอยทียิบครับจุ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 บ สเต็ปการพายไม่เหมือนครับ
ฝั่งขวามือผมนี่
แต่การตัดสินใจอยู่ที่เส้นชัย
ด้าน ในนี่จะเป็นแม่ใจนะฮะ
ตอนนี้จี้กันมาติดๆแล้วนะครับโอ้โห
แม่ซุกจะอยู่ด้าน
แม่สุกก็ไม่ยอมนะครับแม่ใจก็ไม่ยอมครับแล้วไม่ยอมเหมือนกัน
นอกนะฮะ ด้านนอกนี่ผมหมายถึง
ว่าใครจะเป็นคนนำนะครับ
ตามจี้มาแล้ว
มาแล้วโอ้โห
ไกลกล้องนะ
ดูสเต็ปการพายนะครับ
จี้มาจี้มา
มาแล้วแม่สุกแม่สุกจี้แล้ว แม่สุกแม่สุกนิ่งนิ่ง แม่ใจดี แม่สุขตามแม่ใจดีแม่สุขตามแม่ใจดี ตาม เอาใจพ่อวัน แม่ใจใจพายพ่อวันพาย แม่ใจ เสียเร็วนะครับตอนนี้เป็นที่ครับนิดเดียว แม่ใจ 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 แม่สุขีแม่ใจแม่ใจ โอ้โห
แม่ใจน่าจะเข้าก่อนนะฮะ
น้อยเดียวเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวเราฟังผลอย่างเป็นทางการครับ
เดือนะครับ เทศบาลแม่ใจเดือนิดๆนะครับแต่ไม่เป็นทางการนะครับถ้าเป็นทางการก็ต้องที่เส้นชัย
อันนี้ยกแรกอยู่นะครับ
แจ้งมาที่กองเลยการอันนี้ยกแรกนะอันนี้พอเจอกันมาได้ป่ะ
ยกแรกอยู่นะ ยกแรกอยู่นะ
<laughs> ไม่ธรรมดานะครับแม่สุขได้กำลังใจจากท่านผู้บริหาร นะครับ มาให้เป็นกำลังใจ ต่อจีมานะครับ ไม่สามารถประกาศได้นะ โฆษกไม่สามารถประกาศได้เนาะผู้ก็ว่าไผ่น้ำนี่ <laughs> ต้องรอนะครับที่เส้นชัยครับแจ้งมา
เดี๋ยว ล็อก
แต่พอตามสายตาก็หู้ละนิ้วหนึ่ง
เพิ่มต่อทีหนึ่งนะครับ เป็นเทศบาลตำบลแม่ใจนะครับ ที่สองนะครับอบตแม่สุขนะครับการแข่งขัน2
นะครับ
ใน 3นะครับ
ผลการตัดสินรอบแรกนะครับ เทศบาลตำบลแม่ใจนะครับเข้าเส้นชัยก่อน แต่อย่า ชะล่าใจ ตะกี้เนี่ยเปิ้นจำมาได้นะแม่สุกนะพ่อ เปิ้นว่า ดูเจิงพอก่อนกระเดี๋ยวรอบสองจะยอกแต่อะไรวะ <laughs> นะครับ
โอเคครับผมรอบแรกครับ เทศบาลตำบลแม่ใจชนะอบตแม่สุกนะฮะเดี๋ยวไป ดูกันในรอบ2คลิปหน้าครับผม